ตามความเชื่อมีจริงหรือแต่งขึ้นมา รวมแปดคาถาเด็ดละครไทย ผ่านกาลเวลามาช้านาน ยังมีโผล่ในบทละคร หนึ่ง มนต์กฤษณกาลี บุพเพสันนิวาส เป็นมนต์คาถาที่ใช้สาปแช่งคนที่ทำไม่ดี ให้ได้รับผลกรรมที่ทำไว้ โดยอำนาจของมนต์นี้จะทำให้ผู้ที่ทำไม่ดีนั้น จะต้องตายตกไปตามๆกัน ซึ่งในเรื่องบุพเพสันนิวาส และสุดท้ายมนต์กฤษณกาลีก็ย้อนกลับมาทำร้ายให้การะเกดต้องตายไปสอง คาถาผีอีแพง บ่วง ละครเรื่องบ่วง เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ตัวละครในเรื่องนั้น คือผีอีแพงที่ใช้คาถานี้เพื่อมัดใจชายที่หมายปอง หากใครเคยติดตามดูเรื่องนี้คงจะจำคาถานี้ได้ โอมให้ช้างลืมโขลง โอมให้โขงลืมพาย โอมให้มันร้อนเร่า โอมให้มันรักใคร่ โอมให้มันอยู่มิได้สาม คาถาแม่รำพึง บ่วงบาป ละครบ่วงบาป กับคาถาสะกดสามีที่แม่รำพึง พลอยเชอร์มาน ใช้เพื่อให้ขุนพิทักษ์ ปอทฤษฎีนั้นลุ่มหลง โดยใช้คาถาว่าใจเป็นของกู ตัวเป็นของกู เสพสมกายกู เสน่หาเพียงกู สี่ หงร้อนมังกรราม รอยไม้ เป็นอีกหนึ่งคาถายอดนิยม สำหรับละครไทยอย่างเช่นเรื่องรอยไม้ หม่อมบัวเงิน เลือกที่จะใช้เสน่หยาแฝกให้เจ้าสิริวัฒนา หันกลับมารักเธอ ด้วยการร่ายคาถาที่ว่า หงร้อนมังกรราม กูจะทำให้สามีรัก กูจะทำให้สามีหลง ห้า คาถาเรียกสามี บ่วงอธิษฐาน ละครเรื่องบุษกร หยาดทิพย์ราชปาล ใช้วิชามารทำเสน่ห์ จนองค์อริยะ หมากปริน หลงหัวปักหัวปาม ถึงขั้นลืมภรรยา ซึ่งบทนี้มีคาถาว่า โอมให้นกลืมคอน ให้พานคลอนลืมป่า ให้ผีพลายจงนำทางสามีกู ให้ต้องร้อนเร่า ให้ต้องหลงไหล ให้ต้องรักใคร่ หัวปักหัวปั๊ม หก คาถาสะกดสามี กำไลมาศ คาถาที่ล้อม หญิงรัฐา ใช้สะกดท่านชาย เต้ยพงศกร เพื่อให้หลงรัก และรับล้อมให้มาเป็นภรรยาแทนที่หญิงรำพา ที่แม่ได้หมายมั่นเอาไว้ เจ็ด รากราคะ แรมพิศวาส ในยุคหนึ่งที่คนทั่วบ้านทั่วเมืองพูดถึงรากราคะ สืบเนื่องมาจากละครดัง แรมพิศวาสที่แม่พกา รับบทโดยหน่อยบุษกร ทำพิธีบูชาพระจันทร์ในคืนเดือนแรม แล้วเอาว่านต้มยาให้สามีกิน เพื่อให้สามีรักผัวหลง ความสำเร็จของฉากนี้ถึงกับให้คนดูเชื่อว่ารากราคะมีอยู่จริง และมีสรรพคุณแบบในละครแปด คาถามหาเสน่ห์ ลิขิตริษยา ซ่อนกลิ่น ต้องการเป็นภรรยาของหลวงเดชบริรักษ์ ทั้งๆที่คุณหลวงมีภรรยาอยู่แล้วสามคน เธอจึงใช้คาถาที่ได้จากหมอผี ร่ายมนต์ใส่หลวงเดช จนได้มาครอบครอง คาถาที่ว่านั้นคือ ณเมตตา โมเห็นน่ารักสนิท พุทธจับจิต ทามิให้กำจัด ยะกระวัดจิตหลวงเดช ละอย่าละ ชีวิตัง ยาวิพานัง สารยังคาฉามิ ซึ่งคาถาที่ว่านั้นหากไปค้นดูในอินเทอร์เน็ต ก็จะเป็นคาถาที่ชื่อว่า พระคาถามหาเสน่ห์ คาถารักใคร่หลงรัก ใช้สวดเมื่อต้องการให้คนทั่วไปรัก นับว่าเป็นคาถาที่มีพุทธคุณในด้านให้คนเมตตา เป็นเสน่ห์แก่ผู้พบเห็น